ก่อนจะยุบสภา
ฮะก่อนนี่เลยครับ
แล้วก็หมายมั่นปั้นมือพรรคนี้ป่ะฮะ
พรรคนี่แหละครับพรรคปองดองพรรคคือพรรคชาติไทยพัฒนานี่ท่านอาจารย์ชุมพลศิลปอาชานี่คือท่านตั้งพรรคคือท่านนี่เป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา
เป็นหัวหน้าพรรคใช่ฮะ
แล้วเลยผมก็เลย พรรคนี้ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายไหน พรรคปองดอง
แต่ทำไมไม่เอาไปพรรคใหญ่ไม่เอาเพื่อไทยประชาธิปัตย์พรรคใหญ่กว่าหาเสียงง่ายกว่าไหม
โอ้อันนี้ มันก็ใช่อยู่ครับแต่ว่าผม ชอบปองดองมากกว่าคืออยากให้คนไทยรักกัน
แนว
คือไม่อยากให้คนแตกแยกกันอย่างที่เขาว่ากันนะ
ส่วนคุณรังษีนี่เคยลงสมัครมาแล้ว
ก็การเมืองท้องถิ่นครับ
การเมืองท้องถิ่นใช่ไหมฮะ
ครับการเมืองท้องถิ่น
แต่ว่าก็นี่เป็นอาชีพที่แบบใฝ่ฝันเลยอยากเป็นสสเลย
ถามว่าอยากเป็นไหมมันก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าเราใช้อาชีพศิลปินมาพอประมาณแล้ว
อืม
น้ำขึ้นนะมีขึ้นมีลงชื่อเสียงมันก็หายไปใช่ไหม
อืม อืม
เราทำยังไงเนาะจะได้ให้มี บทบาทในตรงนี้ไม่ให้ชื่อเสียงมันสูญเปล่า
อืมอืม
ผมก็เลยคิดว่าจะทำยังไงดีเนาะเราพอร้องเพลงมาพอชื่อเสียงมันตกไปมันก็เป็นไปตามกาลและเวลาเอางี้ดีกว่าในฐานะที่เราเป็นคนไทยเราถือว่าเป็นศิลปินใช้สื่อให้เป็นประโยชน์หน่อยแล้วกันใช้สื่อบุคคลส่วนตัวเอง
ครับ เป็นนักการเมืองท้องถิ่นอะไรมาก่อนนะ
ก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาล
อ๋อเป็นสทมาก่อน
ครับเป็นสทมาก่อนที่
ที่สระบุรีเลยฮะ
ครับที่อำเภอมวกเหล็กครับ
ที่มวกเหล็ก
ที่มวกเหล็กเลย
อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ
อ๋อ
ลงสสระดับชาติในครั้งนี้ครั้งแรกป่ะครับ
เคยลงพรรคมหาชนครั้งหนึ่งแต่ว่าก็แค่เปิดตัวอย่างเดียวแล้วก็ไม่ได้ไปเดินหาเสียงเลย
อ๋อ
นะครับ
อืม
อันนั้นชิมลาง
เพราะว่า ชิมลางดูเพราะ
ตอนนั้นประมาณปีไหน
น่าจะ
มหาชนคือ48นะคะ
มหาชนโอ้โหนานนะ
48 48 49 ประมาณนี้เพราะว่า
48 นะ
เออ
ลองไปชิมลางดูพอจะลงจริงๆโอ้ไม่ได้แล้วเพราะว่าเรามันการเมืองใหญ่มันคงจะไม่ใช่ทางเราแล้วอะไรเงี้ยใช่ไหมเพราะว่ามันองค์ประกอบมันมีเยอะ
อืม
ครับ
อืมอืม
ครับองค์ประกอบมันเยอะไม่ว่าจะเป็น ด้านค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆเนี่ย
อืม
พอลงไปนี่มันไม่เต็มที่ก็ไม่
อืม
ค่ะ
ได้ใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วมาเปรียบเทียบอยู่อย่างพรรคเพื่อไทยเดี๋ยวจะพูดลักษณะว่าเอ๊ะทำไมมาพรรคเพื่อไทยแล้วมันมีค่าใช้จ่ายเยอะหรือมันก็ไม่ใช่
อืมอืม
เราก็มีได้แค่
ยังไม่ทันคิดเลย
ไม่มาเปรียบเทียบกันนะฮะเพราะว่าเป็นค่าใช้จ่ายก็อย่างที่
ค่ะค่ะ
ประชาสัมพันธ์ทางด้านป้ายโฆษณารถโฆษณาอะไรต่างๆเนี่ยพอมาเห็นปุ๊บโอ้โหเนี่ยถ้าเราใช้ทุนตัวเองไปเนี่ยมันก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะฮะ
อืม
นะครับ
ค่ะ
จำเป็นต้องหาพรรคที่ใหญ่หน่อยใช่ไหมฮะ
จำเป็นต้องหาพรรคครับ
ค่ะคุณมนต์สิทธิ์ล่ะคะคือ
อืม
ครับผม
ร้องเพลงแฟนคลับก็เยอะนะพอมาลงการเมืองมันถามจริงๆค่ะรู้สึกเปลืองตัวไหมหรืออาจจะเสียเวลาไหม
ก็ ไม่หรอกครับคือผมอยากจะพัฒนาบ้านเมืองมากกว่าพัฒนาทางอำเภอนิคมคำสร้อยของผมฮะ
อ่า
คือผมรับผิดชอบคือเขต2
อืม
เขต2จังนิคมคำสร้อยจังหวัดมุกดาหารรับผิดชอบตรงนั้นพื้นที่ก็ ผมรับผิดชอบ5อำเภอ
ค่ะ
ครับก็รู้สึกว่าเข้าไปหาแต่ละท่านผมถามสารทุกข์สุขดิบของประชาชนเข้าไปว่า
อืม
คือเข้าไปหาเขาว่าเขาอยากได้อะไรเราอะไรกับเราบ้างอะไรประมาณนั้นเข้าไปหาแล้วทีนี้ก็ เราก็ได้เข้าไปตอนนั้นปุ๊บเราก็เราจะได้รู้เรารู้ไงว่า ประชาชนเขาชอบแบบไหนยังไง
ค่ะไปรับฟังไปรับฟัง
เรา แต่อันนั้นแหละผมก็เลยได้มีโอกาสได้เข้าไปหาประชาชนถึงที่เลยเข้าไปถึงที่เลยว่า
อืม
เขาชอบแบบไหนเราก็เลยเข้าไปคือเข้าไปถามเขาเลยผมก็เลยรู้ว่า
อืม
บ้านกันดารที่สุดเป็นยังไง
อืม
คือเราเข้าไปถึงประชาชนเลย
ค่ะ
แต่ถามเขาเลยว่าอยากได้อะไรจากสสที่สมมติสสได้มาอะไรเงี้ย
ค่ะ
ถ้าได้เป็นสส
เขาก็บอกเขาก็บอกมาก็ผมก็ คือมันได้สัมผัสแล้วรู้สึกว่ามันคนละอย่างเลยกับอยู่ในกรุงเทพ
แต่มีไหมไปเจอ แล้วแฟนๆแบบไม่อยากให้เป็น
นักการเมือง
นักการเมืองไม่อยากให้เป็นสสอยากให้เป็นนักร้องมีไหม
มีอยู่มีอยู่ฮะ
มีใช่ไหม แล้วเราเจอ แฟนๆรายการแบบนี้เจอแฟนเพลงแบบนี้เราจะตอบว่าไง
มีเยอะ เขาก็บอกว่าอ๋อ คือผมมนต์สิทธิ์เนี่ย ไปคอนเสิร์ตแต่ละที่นี่ ได้ไปเห็นความเจริญรุ่งเรืองของแต่ละ
ที่อื่น
ที่อื่นเนี่ย ผมเลยอยากมีโอกาสอยากมาพัฒนาบ้านเกิดตัวเองบ้าง คืออย่างเขาว่าน่ะ สังคมให้เราเยอะแล้วเราก็คืน อะไรให้สังคมบ้างนะ
มีไหมคุณรังษีไปเจอแฟนเพลงที่แบบอย่าเป็นเลยสส
ก็ ก็มีครับแต่ผมบอกว่าเป็นนักร้องเนี่ยมีขึ้นมีลงอย่างที่บายในเบื้องต้นมีขึ้นมีลงเก่าไปใหม่มาก็ทำยังไงถ้าหากว่าเราชื่อเสียงมันหายไปก็เปล่าประโยชน์ ก็ในฐานะที่ผมจะอาสารับใช้เป็นนักการเมืองเนี่ย เราก็น่าจะเป็นส่วนดีใช่ไหมว่าถ้าหากว่าเรานำนโยบายสู่พี่น้องประชาชนเนี่ยเราก็จะได้เข้าถึงประชาชนได้ง่ายและอีกอย่างถ้าหากว่านักการเมืองนะ ได้ลงพื้นที่เหมือนคุณมนต์สิทธิ์เนี่ยเหมือนผมอย่างเงี้ย ผมเชื่อว่าปัญหาต่างๆในพื้นที่เนี่ย น่าจะดีขึ้นถ้าใช้การเมืองแบบ เข้าถึงตัวใช่ไหมคือเรียกว่าเคาะประตูบ้านนะแต่
ไม่ทิ้งประชาชน
ไม่ที่ประชาชนและจะได้รับรู้ปัญหาแต่ละหมู่บ้านเขาต้องการอะไรน้ำท่วมที่ไหนใช่ไหมฮะน้ำแรงขาดน้ำอาหารบริโภคอะไรต่างๆเนี่ยใช่ไหมฮะถ้าเราลงไปในพื้นที่จริงๆแล้วมันก็จะได้รับรู้ใช่ไหมครับอย่างจังหวัดสระบุรีเนี่ย มีบ่อขยะที่มันเป็นมลพิษอะไรต่างๆทำให้สุขภาพ
ครับ
ทั้งกายและใจของพี่น้องชาวสระบุรีเขตหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างจะสูญเสียสุขภาพ
ครับ ทั้งสองท่านนี้ถ้าเป็นสสแล้วแน่นอนก็คือ
นะฮะ
อาชีพนักร้อง ไม่เลยฮะจบเลยใช่ไหมฮะ
ก็ยังร้องอยู่ครับ
ยังร้องอยู่
ยังอยากร้องเพลงอยู่ครับแต่ยังไงก็คง ถ้า
เหยียบเรือสองแคมมาเนี่ย ฟังแล้ว
<laughs> ก็เราเป็นอาชีพเราคือนักร้องนะฮะแต่พอได้มา
แบบ ไม่ใช่แต่ถ้าเกิดเป็นสสแล้วเนี่ย
โอ้ถ้าได้เป็นนะฮะ
วันที่ 3ปุ๊บสมมตินะฮะ
สมมุติฮะ
คู่แข่งคุณมนต์สิทธิ์จะมาว่ากันนะสมมติได้เป็นเนี่ย
สมมุติ
นักร้อง
ผมก็หยุดเลยฮะหยุดเลยครับ
หยุดไหม หยุดใช่ไหมฮะ
ผม
เพราะเราต้องตั้งใจพัฒนาบ้านเมืองแล้วทีนี้
คุณรังสี
ว่าแค่ประกอบกันก็แล้วกันเพราะว่าถ้าเราเป็นศิลปินมันจะได้ทั้งสาระและบันเทิงเห็นไหมเหมือนคำทฤษฎีของรายการทั่วๆไปสาระและบันเทิงสาระคือนำนโยบายสู่พี่น้องประชาชนบันเทิงหมายความว่าเรานำนโยบายสู่พี่น้องประชาชน
คือนักร้องไม่เอาเป็นอาชีพแล้ว
ไม่เป็นอาชีพแต่ว่าสนุกสนานไปยังไม่
ยังไม่ทิ้ง
ร้องเพลงให้แฟนเพลงฟังเหมือนเดิม
ทิ้งครับแล้ว
อ๋อ
ให้ประชาชนฟังด้วย
เวลาบรรยากาศในสภาที่มันแบบดูแบบเข้มข้นแบบรุนแรงเนี่ยไปร้องเพลง
งานวัดงานวา ครับ
ใช่ครับคือ
ต้องร้องข้างนอก
ถ้าเครียดกันแล้วเนี่ย <coughs> ถ้าเครียดกันแล้วต้องร้องเพลงฮะ
ไปร้องเพลง
ถ้าเครียด
ร้อง
ผมว่า
ต้องร้องล่ะ
ในสภาเลยเหรอ
ร้องในสภาให้คนตะลึงไปเลยให้งงไปเลยอ่ะ
เอางั้นเลยใช่ไหม อ๋อ
อ๋อจากที่เคยมี
บรรยากาศจะได้แบบ
ชกตรงชกต่อยกันก็มาร้องเพลงกันซะ
ผ่อนคลาย ใช่ พูดถึงนะก่อนอื่นต้องให้ได้ก่อน
ประมาณนั้นเลยฮะ
วันที่3รู้เรื่องครับ
เตรียมไกลแล้วเนี่ยเตรียมไกล
ก่อนอื่นต้องให้ได้ก่อนนะ
วันที่3เป็นวันตัดสินใจกันเนาะวัน
อ่า
นี่ยังลงพื้นที่ต้องลงพื้นที่จนถึงวันที่3เลยไหมครับ
ที่ 3
ถึงวันที่ 2 เลย
คงถึงวันที่ 2 ครับ
ที่ 2 วันที่ 2
6 โมง
2 6 โมงเย็นก็หยุดเลยฮะ
ก็ถึง 6 โมงเย็นครับ
อืม
ตอนนี้ซ้ำรอบหรือยังฮะในแต่ละพื้นที่ของแต่ละท่านเนี่ย
ผ
ไปเคาะประตูบ้านซ้ำหรือยังฮะ
มซ้ำแค่2-3หมู่บ้านเพราะว่ามันมีเวลาแค่เดือนเศษๆ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าของในส่วนของผมนี่จะน้อยกว่าคุณมนต์สิทธิ์ของผมนี่2อำเภอเนี่ย16ตำบล
อ๋อ
ตอนนี้ผมเดินไปแล้วเหลืออีกประมาณ6หมู่บ้าน
2 อำเภอนั่นล่อไป 5
5 อำเภอ
โอ้โหแล้วมุกดาหารแบบใหญ่ด้วยนะฮะ
ครับ
คุณมนต์สิทธิ์ก็ยังไม่ซ้ำรอบแน่
ย้ำอยู่ครับผมย้ำอยู่ฮะย้ำที่นี่คงคำสร้อยก็ย้ำคือย้ำอำเภอ
อ๋อ
เออ
ตัวเองก่อนนะฮะคือย้ำมากๆ
อ๋อ
เอออืม
เลยแถวตลาดเตลิดเนี่ยผมไปหมดแล้ว
ครับ
อืม
ชอบเดินตลาดแล้วก็แจก เบอร์ของตัวเองฮะ
อืม
อืม
แต่สำหรับผมไม่ใช่สัญญาว่าจะให้นะฮะสัญญาว่าอีก6หมู่บ้านเนี่ยผมจะเดินทางไปให้พี่น้องได้พบกันได้ทั่วถึงเหลือ
เอาละ ครับ
อืม
เวลาอีก6วันเนี่ยนะ
ครับ
ครับสัญญาว่าจะให้ไม่ได้
ไม่ได้
สัญญาว่าจะ
เหมือนกับร้อง
แต่
เดิน
เพลงไม่ได้เหมือนกันนะฮะไม่ได้
สัญญาว่าจะไป สัญญาว่าจะไปหา
สัญญาว่าจะไปได้ไหม
ได้ไหมกกต.
<laughs> ไม่รู้สัญญาไปแล้ว
สัญญาไปแล้ว
เอาละฮะวันนี้ก็